Wird immer ausgestreckt sein für eine Regierungsbeteiligung, den Willen des Volkes, den Willen Deutschlands umzusetzen. Wir sind bereit.
Alice Weiden ผู้นำขวาจัดที่มีชีวิตส่วนตัวแซ่บยิ่งกว่าละคร ในช่วงที่ผ่านมานะครับสื่อสเปนหลายสำนักได้ลงเรื่องราวของ Alice Weiden สาวใหญ่วัย 46 ปีหัวหน้าพรรค AFD หรือพรรคที่แปลว่าพรรคทางเลือกสำหรับเยอรมนี AFD นั้นเป็นพรรคขวาจัดที่มีความนิยมสูงขึ้นมากในช่วงการเลือกตั้งครั้งล่าสุดในเยอรมนี โดยผลการเลือกตั้งทำให้พรรคนี้ได้คะแนนเป็นอันดับ 2 ก็คือได้มาถึง 152 ที่นั่ง ถือว่าเยอะมากเป็นปรากฏการณ์เลยทีเดียว แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือชีวิตส่วนตัวของอลิสนี่แหละ คืออลิสเป็นหัวหน้าพรรคขวาจัดก็คือพรรคอนุรักษ์นิยม แต่ตัวเธอเองกลับมีชีวิตที่แตกต่างออกไป แตกต่างขนาดไหน แตกต่างในระดับที่ว่าตรงกันข้ามกับอุดมการณ์ของพรรคและอุดมการณ์ของเธอในตอนที่เธอหาเสียงทุกๆอย่างเลย คืออย่างนี้นะครับ Alice Weiden เป็นเลสเบี้ยน เธอเปิดเผยตัวตนแบบไม่กัก เป็น LGBT ไม่มีอะไรปิดบัง และที่พีคยิ่งไปกว่านั้นคือเธอมีแฟนสาวชื่อซาร่าโบซาเป็นสาวชาวศรีลังกาเป็นผู้อพยพที่คบกันมาตั้งแต่ปี 2009 ทั้งคู่ไม่ได้คบกันเฉยๆ แต่มีลูกด้วยกันด้วย ถึง2คน ใช่ลูก2คนนี้แหละที่เลี้ยงกันแบบในฐานะคู่รักเพศเดียวกัน ฟังดูเหมือนจะเป็นครอบครัวอุ่นในฝัน แต่คุณรู้ไหมว่าพรรค AFD ที่เธอเป็นหัวหน้ามีนโยบายต่อต้านการรับเลี้ยงดูบุตรบุญธรรมของคู่รักเพศเดียวกัน คือพรรคบอกว่าเราต้องปกป้องครอบครัวแบบเดิมๆแบบดั้งเดิม ที่เราคุ้นเคยกันมาแบบนั้น แบบมีพ่อมีแม่มีลูกอะไรแบบนั้นแหละ หมายความว่าแบบนี้มันหมายความว่ายังไง คืออลิสทำได้ แต่ไปบอกว่าคนอื่นห้ามทำอย่างนั้นหรือ ไปกันต่อที่ประเด็นที่2คืออลิสเป็นคนที่พูดถึงความรักชาติเยอรมันแบบสุดโต่ง แต่นโยบายของเธอคืออะไรรู้ไหมครับ คือการปิดพรมแดนต่อต้านผู้อพยพ บอกว่าต้องปกป้องวัฒนธรรมเยอรมันจากคนนอกให้ได้ ซึ่งฟังดูแล้วก็เข้มข้นดี แต่ชีวิตของเธอเป็นยังไงล่ะ ชีวิตของเธอน่ะคือเธอไม่ได้อาศัยอยู่ในเยอรมนีสักน้อย เธอไปอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ใช่แล้วอยู่ต่างประเทศแบบชิลๆในเมืองที่มีทะเลสาบสวยงาม ทุ่งหญ้าสีเขียวอย่างที่เมืองอย่างเมืองโอเบอร์ลิงเกน และที่พีคยิ่งกว่านั้นคือซาร่าแฟนของเธอนะเป็นผู้อพยพจากศรีลังกาแบบแท้ๆเลยนะคิดดูสิหัวหน้าพรรคต่อต้านผู้อพยพ แต่กลับมีคู่ชีวิตที่เป็นผู้อพยพ แล้วยังย้ายไปอยู่นอกประเทศตัวเองอีก นี่มันอะไรกันคือมันสลับไปสลับมากันไปหมด ทั้งความเห็นทั้งการพูดทั้งการกระทำนะครับ มันเป็นแบบนี้แหละ และยังมีอีกคืออลิสนั้นนะเธอเคยทำงานในวงการแวดวง ในวงการการเงินระดับสูงอย่างในโกลแมนซัคส์แน่นอนเธอเป็นคนที่มีการศึกษาดีจบถึงระดับปริญญาเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์ เป็นสาวสมัยใหม่ที่ประสบความสำเร็จมากในชีวิตการงาน แต่พรรคของเธอมีภาพลักษณ์แบบอนุรักษ์นิยมสุดขั้ว ทำให้หลายคนสงสัยว่า Alice Weiden เป็นสายลับสองหน้าหรือเปล่า จริงๆแล้วเธอแค่ฉลาดใช้ชีวิตส่วนตัวให้รอดพ้นจากนโยบายสุดเข้มงวดของพรรคตัวเอง บางสื่อในสเปน ถึงกับเรียกเธอว่าตัวแทนที่ท้าทายกรอบขวาจัด เพราะเธอเป็นเหมือนคนที่อยู่ตรงกลางระหว่างความสุดโต่งของ AFD กับความทันสมัยใหม่ในชีวิตจริง หลายคนวิเคราะห์ว่าความย้อนแย้งอันนี้แหละที่ทำให้เธอมีเป็นจุดสนใจในทางการเมือง เพราะความย้อนแย้งอันนี้แหละที่ทำให้เธอไม่เหมือนใคร บางคนมองว่าเธอเจ๋งมากที่กล้าฉีกกรอบของพรรคขวาจัด แบบที่เราไม่ค่อยได้เห็นกัน บางคนบอกว่า เธอแค่พูดไม่ตรงกับการกระทำเป็นนักการเมืองที่น่าไหว้หลังหลอก แต่ว่า ไม่ว่าเธอจะตั้งใจหรือไม่อลิสก็ทำให้ผู้คนนั้นมาสนใจ AFD กันมากมายเลยทีเดียว และเธอก็ได้พิสูจน์แล้วว่าชีวิตจริงมันซับซ้อนกว่านโยบายทางการเมือง หรือว่าอุดมการณ์ทางการเมือง หรือว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ โอเค นี่เป็นเรื่องราวของอลิสนะครับที่สรุป มาเล่าจากหน้าสื่อต่างๆของ ในภาษาสเปน ทีนี้เรามาดูกันว่าคนสเปนเขามีความเห็นยังไงในกรณีนี้ในกรณีของ Alice Weiden คนแรกเลยนะครับควรเขาบอกว่าผมอ่านเรื่องราวของอลิสแล้วรู้สึกงงมากๆเธอเป็นเลสเบี้ยนมีแฟนจากศรีลังกาแต่พรรคของเธอกลับต่อต้านผู้อพยพและครอบครัวแบบใหม่นี่มันรายการมันดูเหมือนเธอแคร์แค่ตัวเอง แต่คนอื่นไม่ได้สิทธิ์แบบเธอนะหรือฝีปากเก่งจริงๆนะแต่ดูไม่จริงใจเลย มาเรียบอกว่าปกติชอบฉันชอบขวาจัดอยู่แล้วแต่กรณีของไวเดนนี่มันน่าสนใจจริงๆเธอใช้ชีวิตในแบบที่พรรคเธอเกลียด แต่กลับเป็นหัวหน้าพรรคในแบบเนียนๆ แสดงว่าเธอต้องเก่งมากๆหรือไม่ก็พรรคนี้มันงี่เง่า กันจนยอมรับเธอในแบบที่ไม่สนใจอะไรเลย กาโลสบอกว่าอลิสเหมือนนักการเมืองที่เล่นสองหน้าเธอบอกว่าเป็นสายลับสองหน้าในบทความนี้ผมว่าน่าจะจริง เพราะเธอพูดอะไรแรงๆเพื่อเอาใจพวกขวาจัดแต่ชีวิตจริงเธอกลับอยู่สวิตเซอร์แลนด์ใช้ชีวิตหรูๆกับแฟนต่างชาติมันตลกดีนะแต่ก็น่ากลัวด้วย ลูเซียเธอให้ความเห็นว่า เห็นอลิสเธอพยายามคุยกับอีลอน มัสก์เพื่อให้รู้สึกว่าเธอพยายามดูมีความทันสมัยแต่จริงๆแล้วนโยบายของเธอมันถดถอยล้าหลังลงคลอง ต่อต้านผู้อพยพแต่ตัวเองอยู่กับแฟนที่เป็นผู้อพยพ ผมว่าชาวเยอรมันต้องตื่นแล้วละอย่าปล่อยให้คนแบบนี้มีอำนาจ เปโตรให้ความเห็นว่าผมว่าอลิสนี่ฉลาดนะเธอรู้วิธีใช้ความขัดแย้งในตัวเองให้เป็นจุดขายพรรคขวาจัดทั่วไปคงไม่ยอมรับคนอย่างเธอแต่เธอกลับทำให้มันดูเหมือนไม่ใช่ปัญหาเลยนี่แหละนักการเมืองตัวจริง โซเฟียบอกว่าเธอทำให้ฉันนึกถึงนักการเมืองบางคนในสเปน มันน่าหงุดหงิดที่เห็นคนแบบนี้ได้คะแนนเยอะในการเลือกตั้งชีวิตส่วนตัวของเธอสวยงามมากเลยนะแต่ทำไมต้องไปกีดกันคนอื่นด้วยล่ะ อันโตนิโอให้ความเห็นว่าผมชอบที่เธอกล้าพูดอะไรแรงๆ แต่ต้องยอมรับว่ามันดูน่าไหว้หลังหลอกเธอมีครอบครัวแบบที่พรรคเธอไม่ยอมรับแต่กลับบอกว่าไม่เป็นไร มันทำให้ผมสงสัยว่าเธอเชื่อในสิ่งที่เธอพูดจริงๆหรือว่าแค่เล่นละครไปงั้นๆ การาเมนบอกว่าถ้าเธอเป็นนักการเมืองในสเปน เธอคงจะต้องโดนด่ากระจายไปแล้ว อยู่สวิตเซอร์แลนด์ใช้ชีวิตสบาย แต่กลับบอกว่าเยอรมนีต้องเข้มงวดกับผู้อพยพ ผมว่าเธอแค่ฉวยโอกาสจากความกลัวของคนไม่ได้สนใจแก้ปัญหาจริงๆ มิเกล พูดว่าสำหรับผมและอลิสคือตัวอย่างของความน่าซื่อใจคดในวงการเมืองยุโรป เธอพูดถึงครอบครัวดั้งเดิม แต่ตัวเธอมีลูกกับผู้หญิงจากศรีลังกา ถ้าพรรคขวาจัดอื่นๆเห็นแบบนี้คงต้องไล่เธอออกไปแล้ว แต่ AFD กลับยอมรับเธอได้เนียนๆ เอเลนามีความเห็นว่าเห็นข่าวเธอแล้วนึกถึงวอล์กของเราเลยวอล์กเป็นพรรคขวาจัดในสเปน แต่ไวเดนดูมีสีสันกว่านะชีวิตส่วนตัวเธอเหมือนจะขัดแย้งกับทุกอย่างที่พรรคยืนหยัด แต่เธอก็ยังดังได้เนาะแปลกดี แต่ก็น่ากลัวนะคนแบบนี้ถ้าได้เป็นผู้นำ เพื่อนๆแล้วครับคิดเห็นยังไงครับ Alice Weiden เป็นผู้นำที่เจ๋งเพราะกล้าทำอะไรต่างๆหรือว่าเพราะเธอเป็นคนพูดอย่างทำอย่างกันแน่ ลองเม้นมาคุยกันนะครับ ส่วนตัวของแอดคิดว่าชีวิตคนเรามันไม่ขาวไม่ดำขนาดนั้นหรอกเพราะในโลกการเมือง ที่อะไรๆก็ดูเป็นสีเทาไปหมดแล้วคุณล่ะคิดยังไงมาคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ สวัสดีครับ